ฟังเสียงฟังเสียง โอ้ยแซงมาละโอ้ยไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอม เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่อง 8RIGHT แล้ววันนี้ผมคิดไว้แล้วนะครับว่า ผมอยากลองแต่งกระบะแต่ไม่ใช่กระบะไทยนะแต่เป็นกระบะเมกันนะครับผมก็คือคันนี้แหละรุ่น ยี่ห้อ Gavril เนี่ยผมอยากให้กระบะเมกันเนี่ยเป็นแบบ สไตล์แบบกระบะไทยได้หรือเปล่านะเครื่องดีเซลอะไรประมาณนี้นะมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยว่ามีอะไรมั่ง เป็นกระบะตัวนี้ มาแต่งแบบชิลๆนะไม่ต้องเครียดนะครับ มีหลายคันเลยที่อยาก ทำนะ ดีอันนี้ก็ น่าสนใจนะมันดูแบบธรรมดาดิเอารุ่นนี้แล้วกันเอาสีขาวก่อนเดี๋ยวค่อยปรับสีนะครับ ตอนนี้สังเกตได้ว่ามันจะเป็นเครื่อง 6 สูบอยู่นะยังไม่ใช่ดีเซลนะ เดี๋ยวเรามา เริ่มกันด้วยที่ล้อก่อนนะครับผม เอา ผมว่ามันเหมือนกระบะไทยอยู่นะแต่มันดูใหญ่กว่าเนาะ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนล้อก่อน โอเคเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับว่า รถคันนี้จะแรงแค่ไหนนะ อ๋อนี่คือด้านในนะ ไม่ได้ใส่ในตันนะ โอ้ดูควันดูควัน โอ้ดูเสียงดูเสียง สุดยอด เสียงยังแจมนะ ฟังเสียงฟังเสียง เดี๋ยวเราไปลอง top speed กันนะ 3 2 1 ไป โอ้ควันนี่เต็มที่เลย200ฮะ230ละ โอ้ ว่าน่าจะแรงอยู่นะ โอ้เบรกไม่ได้แต่งด้วยโอ้เบรกโคตรนาน เดี๋ยวผมแต่งเบรกก่อนแล้วกันลืมแต่งเบรกไปเลยว่ะ เบรกแม่งยัง ขอแต่งเบรกแป๊บนึง ลืมเปลี่ยนเบรก ลองใหม่นะไป โอ้แรงนะแรงนะดึงมาก ไม่นี่ตันละ โอเคนะเดี๋ยวเราจะเอาไปเดี๋ยวผมจะเอามาลองกับกระบะ Isuzu D-Max ด้วยนะว่าจะ เด็กสู้เขาได้หรือเปล่านะแต่ว่า ตอนนี้ผมขอเซฟก่อนนะมาดูกันว่าจะสามารถชนะ เจ้า Isuzu D-Max ได้หรือเปล่านะครับของสำนัก Triple R นะ โอเค โอ้เสียงดีเซล มาดูกันว่าดีเซล4สูบกับดีเซล8สูบใครจะชนะนะครับผม มาเลยเจ้า D-Max ไป อุ้ยนำแล้วนำก่อนฮะ รอบต้นเรามานะฮะ โอ้ย ถือว่าแรงกว่านะ มันแน่อยู่แล้วนะเครื่อง8สูบกับเครื่อง4สูบนะดีเซลเหมือนกัน โอเคนะเดี๋ยวเราจะขับตามเจ้า D-Max ไป มาดันแข่งกันนะ3ดันแข่งฮะ โอ้ตอนนี้เรามาละ ตามอยู่ฮะตามอยู่ฮะ โอ้ยไปปุ๊บมันไปเลยว่ะ โอ้ยตอนนี้เรากินควันอยู่นะ โอ้ยตามไม่ทันครับ มันมาแล้วมันดันมาแล้ว โอ้ยอย่างแรง มันดันมาอย่างแรง โอ้ยแซงมาแล้วโอ้ยไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอม โอ้ยพอสับเป็นเกียร์6แล้วผมสู้ไม่ได้เลยว่ะ ไม่เป็นไร แซงแซงฮะ โอ้ยเชี่ยโอ้ย โอ้ยตาย เรียบร้อยฮะโอ้กระจุยกันเลยทีเดียวทั้งคู่นะ เรียบร้อย เจ้าดีแม็กชะตากรรมก็ ไม่ต่างกันนะโอ้ยล้อหลุดเลยนะฮะ เอาละไปแล้วดันแล้วฮะโอ้ย ว่าไงฮะดีแม็ก ตามไม่ทันเลยเหรอฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายตายอุ้ย อุ้ยตาย รถสายทอดสดไปแล้วนะฮะโอ้ยตามไม่ทันฮะ โอเคนะครับผม สำหรับ การ แต่งรถเมกันก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ถือว่า แรงต้นนะครับผมดีเซล V8 ดีแรงต้น นี่จะเต็มนะครับผมเฉือน D-Max ไปได้สบายๆนะครับก็ สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนกับเจ้ากระบะเมกันสีฟ้า บ๊ายบาย